สภ.บัวใหญ่ครับ กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ สองศูนย์สองครับ สะพานหนองแวง เนี่ยครับภาพบรรยากาศ ด่านเนาะครับเนาะ ไม่รู้ว่าด่านอะไรเนาะครับกลับมาเก็บภาพบรรยากาศจังหน่อยครับ สำหรับ ด่านสภ.บัวใหญ่ครับเช็คความพร้อมของรถ ที่ผ่านไปผ่านมาเนาะครับ อาจจะถูกกฎหมายมั่งผิดกฎหมายมั่งก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครไม่พร้อมก็ อย่าผ่าน บ่ได้สนับสนุนคนทำผิดหรอกครับ เนี่ยครับภาพบรรยากาศ เรามาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยครับสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็มาทำความรู้จักกับด่าน บัวใหญ่สักนิดเนาะครับเนาะ รถก็ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถบรรทุกเนาะครับเนาะ สำหรับโรงงานข้างหน้าก็จะเป็นโรงงานขนาดใหญ่เนาะครับโรงงาน โรงสีไฟ ก็จะมีรถบรรทุกเข้าออกเยอะ สำหรับเส้นนี้ก็เป็นสองศูนย์สองครับ การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ มาเก็บภาพบรรยากาศจักหน่อยครับต้องขออนุญาตนะครับเนาะ ไม่ได้ขออนุญาตผู้ใดหรอกครับขออนุญาตตัวเองเนี่ยแหละ ด่านก็จะอยู่ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเนาะ จัดสองฝั่งเลยครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นขาเข้าและขาออก ก็ดีครับ มีด่าน เอาไว้ ก็เพื่อ ป้องกันเนาะครับเนาะ ก็ทำให้มันถูกกฎหมายนะครับ คนที่สัญจรไปสัญจรมาเนาะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ คู่มือรถ ต้องอยู่ให้สภาพในที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับประชาชน ก็ต้องเข้าใจกฎหมาย สำหรับขาออกรถรถก็ติดยาวแล้วครับคน สำหรับขาออกนะครับเนาะ ติดยาวครับติดยาวครับ ก็ มานำเสนอเพื่อประโยชน์สาธารณะเนาะครับสำหรับผมมื้อนี้ ผ่านมาครับ โดนเรียกก็ลงมาเก็บภาพบรรยากาศสักหน่อย เพื่อให้เป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือ ท่านที่อยู่ข้างเคียงพื้นที่เนาะครับ ก็ต้องขอบคุณครับสำหรับมื้อนี้ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเล็กน้อยนะครับ เอาเพื่อเป็นความรู้ครับ การที่สัญจรไปสัญจรมาก็ต้อง อุปกรณ์รถนะครับหนึ่งให้พร้อมนะครับเนาะ ก่อนที่จะเข้าด่านครับ สำหรับวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้เพิ่งน้อยนึงครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้เนาะครับเนาะกำลังจะไป ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวครับ ผ่านมามาเจอ ก็โดนเรียก ก็ลงเก็บภาพบรรยากาศสักนิด พอเป็นความรู้ ครับขอบคุณ